คุณผู้ชมคะการเสียชีวิตของดาบตำรวจปิดณรงค์ปิติสิทธิ์ผู้บังคับหมู่ของสน.ตลาดพลูนะคะทำให้ครอบครัวนั้นต่างก็พูดว่ารับไม่ได้กับเหตุการณ์นี้ค่ะแล้วก็ที่สำคัญเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเกิดขึ้นกับเสาหลักของครอบครัวพวกเขาไม่อยากเห็นครอบครัวไหนๆต้องสูญเสียแบบนี้อีกติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
น้ำตาแห่งความสูญเสียของนางยุพินปิติสิทธิ์และนางณัฐธิราพิทักษ์เสวกชัยแม่และภรรยาของดาบตำรวจณรงค์ปิติสิทธิ์ผู้บังคับหมู่สถานีตำรวจตลาดพลูที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ควบคุมฝูงชนที่สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงต่างพรั่งพรูออกมาเพราะหลังจากนี้จะไม่ได้เจอชายอันเป็นที่รักของครอบครัวอีกแล้วและนี่คือการร่ำลาครั้งสุดท้าย ภรรยาของดาบตำรวจณรงค์ปิติสิทธิ์เล่าว่ายังรับไม่ได้กับการสูญเสียครั้งนี้ที่ผ่านมาไม่คิดว่าเหตุการณ์จะรุนแรงถึงขั้นมีผู้เสียชีวิตและเกิดขึ้นกับครอบครัวของตัวเอง
แต่ของหนูอะหนูรับไม่ได้จริงๆหนูทำใจไม่ได้ เพราะว่า เขาอะ เขาไม่เคยเขาตำรวจอะใครม็อบสีไหนมาเขาก็ต้องไปเขาก็ต้องไปทำงานเขาต้องไปคุมอยู่แล้วคือจะหาว่า แบ่งสีคือไม่ใช่ไงคือหน้าที่ของเขาเขาต้องทำ อืม คุณจะมาแยกว่าคุณไม่ไปได้ไหมคุณไม่ได้คุณก็ต้องไปอืม แต่มันเหตุการณ์อย่างนี้มันมันแรงเกินไปอ่ะหนู รับไม่ได้จริงๆ
นางนันทิราบอกอีกว่าทุกครั้งที่สามีออกไปปฏิบัติหน้าที่จะบอกให้ระมัดระวังตัวหากสถานการณ์ไม่ปลอดภัยก็ให้หลบเลี่ยงแต่สามีมักจะบอกว่าคือหน้าที่ต้องทำในการปฏิบัติงานและไม่อยากให้เหตุการณ์การสูญเสียเกิดขึ้นกับครอบครัวใครอีกและหลังจากนี้จะทำหน้าที่แม่ให้ดีที่สุดและจะบอกลูกว่าพ่อทำหน้าที่ตำรวจได้อย่างน่าภาคภูมิใจ สำหรับงานบำเพ็ญกุศลของดาบตำรวจณรงค์ปิติสิทธิ์ผู้บังคับหมู่สถานีตำรวจตลาดพลูจะมีการประกอบพิธีทางศาสนาห้าวันที่วัดตีทศเทพเขตพระนครกรุงเทพมหานครขณะที่พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุว่าจะดูแลสวัสดิการครอบครัวของดาบณรงค์ปิติสิทธิ์และจะมีการเลื่อนยศเจ็ดขั้น สุพจน์ ก่อมดวงจันทร์ถ่ายภาพดวงจันทร์แช่มชูกูล เดลินิวส์ทีวีรายงาน